เพจดังเผยภาพเงินขวัญถุงพระแจ้แจกลูกศิษย์ไว้พกติดตัวแถมผลิตเสื้อขายตัวละ 500 เรียกได้ว่าหลายคนคงจำกันได้ดีสำหรับพระแจ้ที่มีประเด็นดราม่าก่อนหน้านี้หลังมีภาพอาบน้ำมนต์และสักยันต์รวมทั้งเผยแพร่คำสอนบอกว่าพระพุทธเจ้าไม่ใช่ได้เลี้ยงดูล่าสุดเพจดังแฉภาพเงินขวัญถุงพระอาจารย์แจ้แจกลูกศิษย์ไว้พกติดตัวนอกจากนี้พบผลิตเสื้อขายตัวละ 500 ถามแบบนี้เหมาะสมหรือไม่ จากกรณีของพระตะวันอิทธิโชติหรือพระอาจารย์แจ้วัดน้อมประชาสรรค์ อ.วังน้อย จังหวัด พระนครศรีอยุธยาอดีตอาจารย์สักยันต์ที่บวชเป็นพระได้ราว3 พรรษาและมีลูกศิษย์ลูกหาจำนวนมากแต่ขณะเดียวกันสังคมบางส่วนตั้งคำถามถึงความเหมาะสมในบางกรณีเช่นพิธีรดน้ำมนต์ให้ชาวบ้านให้ฆราวาสทำพิธีสักยันต์ในวัดรวมทั้งผลิตวัตถุมงคลจนเกิดเป็นประเด็นดราม่านั้น เกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2565 Facebook Rest Beauty Clinic ได้ลงภาพที่ศิษย์อาจารย์แจ้รายหนึ่งโพสต์ประชาสัมพันธ์ขายเสื้อรุ่นชนะไพรีบารมีครูโดยระบุว่าวัดจัดสร้างพร้อมให้บูชาในราคา 500 บาท นอกจากนี้ยังโพสต์ที่ลูกศิษย์พระอาจารย์จ้าเปิดเผยรายการสร้างเหรียญพิธีบูชาครู 2566 เสมาพ่อแก่เพชรรุ่นดวงเศรษฐีซึ่งมีทั้งแบบแจกฟรีและรุ่นที่จ่ายเงินบูชาเริ่มต้น 300 บาทคือทองแดงผิวไฟผลิต 50,000 ชุดไปจนถึง 65,000 บาทซึ่งเป็นเนื้อทองคำลงยาน้ำหนักประมาณ 20.43 กรัมเนื้อเงินหน้ากากทองคำแถมเนื้อทองคำสร้างตามยอดจอง ล่าสุด 9 กรกฎาคม เพจ Facebook Rest Beauty Clinic เปิดเผยภาพของเงินขวัญถุงพระอาจารย์แจ้ลักษณะสีแดงคล้ายธนบัตร 100 บาทด้านหนึ่งเป็นภาพของพระอาจารย์แจ้อีกด้านหนึ่งเป็นภาพพ่อแก่เพชรซึ่งแจก่อให้กับลูกศิษย์วัดน้อมประชาสรรค์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจเพจดังกล่าวระบุเชิงไม่สบายใจกรณีทางวัดออกสินค้าออกมาจำหน่ายที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ยังตั้งคำถามถึงการแจกกระดาษคล้ายธนบัตรเช่นนี้ว่าเหมาะสมหรือไม่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เคยเข้าตรวจสอบแล้วหรือยัง ขอบคุณข้อมูลจากเพจ Rest Beauty Clinic